สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam U S A ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเปิดคลิปกับมะม่วงแล้วก็กล้วยนะคะทุกคน ตอนนี้มะม่วงก็ออกเยอะ คือสุกเยอะ แล้วก็กล้วยก็ออกเยอะ แล้วก็สุกเยอะกินไม่ทันดู กล้วยทั้งหมด อันเนี้ยสุกคาเครือเห็นไหมเนี่ยสุกคาเครือ ทั้งหมดอันนี้มีแปดหวี แต่ว่าเขาสุกไปแล้วสองหวีนี่สุกคาเครือ อีกหกหวีกำลังจะสุกตามมา <laughs> ก็เลยแบบว่าอย่างมะลิเนี่ยอยู่บ้านสวนใช่ไหมกินไม่ทันอยู่คนเดียว มะม่วงนี้นะแจกเพื่อนแล้วก็แล้ว แจกญาติพี่น้องตาโจแล้วก็แล้ว คือมันเยอะปีนี้มะม่วงเยอะมาก กินไม่ทัน ทีนี้อันนี้ยังบนต้นยังมีอีกนะ อันนี้ที่ร่วงเก็บได้ของวันนี้วันเดียวนะนี่แค่วันเดียว ก็เลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่ามะม่วงปีนึงมันจะออกครั้งหนึ่งเนาะก็เลยคิดว่า เออทำยังไงจะได้กินนานๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หมดหน้ามะม่วงแล้ว อืมก็เลยจะวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาถนอมอาหารนะคะ ไม่ใช่ถนอมอาหารสิ มาทำแบบว่ามะม่วงกับกล้วยเนี่ย จะเก็บยังไงให้อยู่ได้เป็นอยู่ได้แบบนานๆอ่ะ อือ
เลยจะเป็นเดือน
อยู่ได้พาทุกคนมาทำว่าจะเก็บยังไงให้อยู่มะม่วงเนี่ยอยู่ได้นานแล้วก็ได้กินนานๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็หมดหน้ามะม่วงแล้วอีกอย่างหนึ่งมะม่วงเนี่ย ปีหนึ่งเขาจะออกครั้งหนึ่ง แล้วมะม่วงนี้นะเป็นมะม่วงคาราบาวนะ มะม่วงเนี่ยที่กวมแพงมากนะ อ่าพาวหนึ่งประมาณห้าหกเหรียญนู่นนะไม่ธรรมดานะ แพงอือฮะ ก็เลยจะมาทำ วิธีการ พาทุกคน มาทำวิธีการ <laughs> ทำยังไงให้อยู่ได้นานเก็บได้นานๆ อีกอย่างหนึ่งเราขายของเนี่ย ตอนนี้กำลังจะทำมะม่วงข้าวเหนียว มะม่วงข้าวเหนียวขายที่ร้านด้วยพอดีก็เลยว่าเออจะเก็บยังไง ให้อยู่ได้นานๆแล้วก็ได้ขายลูกค้าเนาะอุปกรณ์ของเราก็ไม่มีอะไรมากกับทุกคนก็มีหนังสือพิมพ์
อุปกรณ์ก็เลย
<laughs> นี่หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์แล้วก็กรรไกร กรรไกรเสร็จแล้วก็มีถุงถุงซิปล็อก อันนี้คือที่ใส่กล้วยก็จะทำวิธีการเดียวกันนะคะ ทุกคนกล้วยแล้วก็มะม่วงทำวิธีการเดียวกัน เพราะว่าอย่างกล้วยนี้ตอนนี้ประมาณมีประมาณหนึ่งสองประมาณห้าหกเครือนู่นนะเยอะมาก แล้วก็แจกเพื่อนกล้วยก็แจกนะแจกเพื่อนมั่ง <laughs> แจกคนนู้นคนนี้จนเขาเบื่อแล้วก็เลย จะพาทุกคนมาทำ ถนอมอาหารก็ไม่ใช่ถนอมอาหาร <laughs> เก็บไว้กินนานๆเนาะ หนังสือพิมพ์นี้ก็คือมันแผ่นใหญ่เราก็จะตัดครึ่งนะคะ ทุกคนนี่ตัดครึ่ง เพราะว่ามะม่วงเรามันลูกเล็กใช่ไหมกับกล้วยอ่ะลูกเล็ก เพราะว่าหนังสือพิมพ์เขาแผ่นใหญ่ เราก็จะตัดเป็นครึ่งอืม เพิ่งมานะคะยุง <laughs> วันเพิ่งปิดร้านเพิ่งปิดร้านเสร็จก็เออ มานั่งตรงนี้อย่าเพิ่งตกนะคะฝนตกทั้งวันวันนี้ตกตกหยุดหยุดที่กวมเนี่ยอือ อืมตกครึ่งไอ้มีตัดครึ่งนึง <laughs> พูดเรื่องฝนแล้วก็ตกตกครึ่งหนึ่งเลย ตัดครึ่งหนึ่งไปก่อน นี่ก็จะทำแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ นี่คือวิธีกรรมนะคะ วิธีการไม่ใช่พิธีกรรม พูดผิดพูดถูกเพราะว่าทำงานเหนื่อยวันนี้ลูกค้ามาทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> มาค่ะทุกคน พอเราได้หนังสือพิมพ์มามีใช่ไหม อืม ก่อนนะคะ ทำไมเอาออกยากล่ะคะคุณหนังสือพิมพ์ขา โอเคแล้วก็จะเอาแค่แผ่นเดียวแผ่นเดียวอย่างนี้ใช่ไหม แผ่นเดียวมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไปหาที่ตั้งก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะมองไม่เห็น มาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> ไม่เคยมีความพร้อมอะไรเลย นึกได้ไหนก็ทำไปเรื่อยมาเลย <laughs> นี่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อทุกคนมองไม่เห็นนี่มองเห็นหรือยังเอ่ยมองเห็นแล้วเนาะ โอเคเราก็จะมา จัดการกันนะคะอืม คนกลับมาแล้วกลับมาแล้วไปเอาอุปกรณ์เครื่องมือ <laughs> ไปเอาไปเอาอุปกรณ์เครื่องมือนี่มาแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น ว่า มะลิทำยังไงเนาะอืม เพื่อแบบว่าทุกคนจะได้ทำตามนี่ ได้มาเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนคือเราจะมาห่อมะม่วงนั่นเอง <laughs> เราจะมาห่อมะม่วง อืมเจ้าจังหอมเหลือเกินชีวิตติดดมนี่ก็จะห่อนะคะทุกคนห่อเงี้ย ห่อเขาอืมห่อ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 งี้เลยนะคะทุกคนอืม อีกอย่างหนึ่งเขาจะได้ผิวสวยด้วยห่อแบบเนี้ยห่อแล้วก็จะมีสูถุงซิปล็อกใช่ไหม อืมข้างบ้านสตาร์ทรถซะแล้ว <laughs> อยากเข้าซีนด้วยข้างบ้าน <laughs> เราก็จะมาห่ออย่างนี้นะคะทุกคนนี่ถุงซิปล็อกของเราอืมเราก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ นี่ นี่ใส่เป็นถุงๆแบบนี้เลยนะคะอืมเอามีใส่เป็นลูกๆทำไมพูดผิดพูดถูกวันนี้ <laughs> อืม เดี๋ยวว่าหาที่วางก่อนนะโอเคได้ที่แล้ว นี่ก็จะใส่แบบนี้นะคะทุกคนนี่ ห่อเป็นลูกๆอย่าอย่าห่อรวมกันนะห่อทีละลูกนี่อืม ห่อทีละลูกโอ้ย หอมมากเลยอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมะม่วงพันธุ์เนี้ยหอมมากจริงนะเขาจะหอมแบบนวลๆนิ่มๆถ้าเป็น อ่าประเทศไทยก็เหมือนกับว่าสาวเหนือ เตาะตึงตึงเตาะตึง <laughs> เขาจะหอมเนี่ยหอมแบบนิ่มนวล <laughs> หอมแบบผู้ดี <laughs> นี่ก็จะใส่ถุงแบบนี้ก็จะห่อจนเสร็จแล้วค่ะทุกคนกล้วยก็ทำเหมือนกันแต่กล้วยนี้จะแบ่งเป็นลูกๆพอกล้วยแบ่งเป็นลูกๆเราก็จะมาห่อแบบนี้กล้วยก็เหมือนกันนะห่อแบบนี้กินได้นานสมมติว่า อย่างมะลิเนี่ยหรือว่าคนอื่นที่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยนานๆจะได้มีกล้วยน้ำว้ากินใช่ไหมก็ทำแบบนี้ค่ะทุกคน ห่อเอากระดาษอะไรก็ได้นะไม่ใช่เฉพาะกระดาษหนังสือพิมพ์ถ้ามีกระดาษแบบว่านับเข่นหรือว่า paper towel นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วแต่สะดวกแต่อย่างมะลิเนี่ยสะดวกกับหนังสือพิมพ์เพราะว่ามีเยอะ <laughs> Paper towel มันแพง <laughs> ก็ก็เลยใช้แบบว่าหนังสือพิมพ์เนาะหนังสือพิมพ์ห่อ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนห่อไปเรื่อยๆจนหมดโอ้ก็จะหมดนี้ก็นานอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่จะมืดก่อนเลยตอนนี้ก็โอ้อย่าเพิ่งมานะคะคุณยุงขา ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้วยุงก็เริ่มจะมาแล้วนี่ยุงอืมยุงเริ่มมาแล้ว ยุงเยอะเยอะเพราะว่าตอนนี้หน้าฝนที่กวม ที่กวมหน้าฝนยุงก็จะเยอะ อืม ก็จะห่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนห่อจนเต็มถุงนี่แหละ ใครมีแบบว่าผลไม้ที่กินไม่ทันอ่ะสามารถทำแบบนี้ได้นะคะทุกคน นี่ ไม่ใช่เฉพาะผลไม้นะผักก็ ทำได้เหมือนกันพวกผักอ่ะ อยากถนอมอาหารเนี้ยก็ห่อได้เหมือนกัน ห่อแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา อยู่ได้นานอื เพราะว่าอย่างเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยของกินเราไม่ได้มีตลอดเหมือนที่เมืองไทยเนาะ อันไหนที่เราพอถนอมอาหารได้เราก็ถนอมนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ไม่กิน อยู่เมืองไทยเหรอโอ้ไม่ง้อ <laughs> มีเยอะ มีที่ซื้อเยอะที่นี่ไม่มีที่ซื้อก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนถุงนี้ก็ประมาณกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลูก ถุงละหกลูกก็จะใส่ซิปล็อก ลูกไว้แบบนี้ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่เสร็จแล้ว ได้แล้วถุงหนึ่งอือนี่ ต้องค่อยๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาช้ำ เพราะว่าถ้าสุกแล้วนะเขาจะช้ำง่ายมากเลยนะมะม่วงเนี่ย อะไรล่ะคะอุ้ยมืดฟ้ามัวดินมาแล้วทุกคนจะห่อเสร็จหรือเปล่าเนี่ยฝนจะไม่ตก ก่อนเดี๋ยวนี้ <laughs> เข้าหน้าฝนแล้วที่กวมเนี่ย ถึงไม่เข้าหน้าฝนก็ตกตลอดทั้งปีทั้งชาติที่กวมฝนตกดีดี อืม อืมเอาที่สะดวกนะคะทุกคนห่อแบบไหนก็ได้ นี่ห่อ ห่อแล้วก็พับมาอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนพาทุกคนมา ทำวิธี เก็บรักษาผลไม้ให้กินอยู่ได้นานๆ ทุกอย่างผลไม้ที่เราอยากเก็บสามารถทำแบบนี้ได้หมดเลยอืม ไม่ใช่เฉพาะกล้วยหรือมะม่วงที่มะลิทำแต่ว่าผลไม้หรือว่าอย่างอื่นก็ทำได้เหมือนกันอืม อืม เพราะว่าตอนนี้ที่กวมน่ะมะม่วงมีเยอะกินไม่ทัน นี่ถ้าห่อเป็นนี้นะคะทุกคนอยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะอืมลูกเขาก็จะสวยแบบนี้แหละเพราะว่าเราห่อ ห่อหนังสือพิมพ์แล้ว อืมเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับอยู่ตัวอืมแต่กล้วยนี่นะเขาจะเขาจะดำหน่อยนะเปลือกเขาจะดำแต่ว่าข้างในเขายังโอเคอยู่สำหรับกล้วยนะเพราะว่าเคยทำแล้วกล้วยอ่ะ อืม ถึงเขาจะเปลือกดำแต่ว่าข้างในเขายังโอเคยังกินได้อยู่ว่ายไม่ใช่ยุงมาแล้วเหรอ เดี๋ยวยุงก็จะมาแล้ว โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูตอนห่อเสร็จก็แล้วกันเนาะอืมเพราะว่าตอนนี้ฝนเนาะมืดฟ้ามัวดินมาแล้ว <laughs> สงสัยจะได้เปลี่ยนที่ เข้าไปในบ้านว่าจะมานั่งไอ้เถียงนาน้อยเนี่ย รับลมชมวิวสักหน่อย ไม่ได้อะที่เนี่ย อืม ไม่ฝนก็แดด <laughs> มีสองอย่างมีสองหน้า โอเคค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนก็สามารถทำตามได้ถ้าอยากถนอมอาหารพวกผลไม้เอ่ยหรือว่าผักเอยอะไรเอยที่เราอยากถนอมอาหารกินได้นานๆก็ทำประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ ทุกคนฝนมาแล้ว ในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนเปลี่ยนสถานที่เพราะว่าฝนไล่ <laughs> ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้ว อืมเข้ามาทำข้างในตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน โอเค อันนี้ก็คือการเสร็จแล้วเราจะมานับนี่ค่ะทุกคนนี่ แล้วก็จะแพ็คเป็นถุงถุงละหกลูกไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนได้เยอะเหมือนกันนะไม่รู้ตู้เย็นจะพอใส่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน โอเคค่ะทุกคนเราจะมานับกันว่าเราได้กี่ถุงวันนี้แกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองถุงนะคะสิบสองถุงสิบสองถุงถุงละหกลูกอืมนี่ ก็ได้กินนานอยู่นะอืม แบบว่าถ้าใครเก็บไว้ตู้เย็นก็ได้กินนาน แต่ว่าสำหรับมะลิก็จะกินมั่งขายมั่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้นานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะแล้วแต่ลูกค้าจะออเดอร์เนาะอืมวันนี้ก็ขายได้ตั้งสี่ออเดอร์นะ วันนี้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากพาทุกคนมา ดูเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการถนอมอาหารหรือว่าเก็บอาหาร หรือว่าเก็บผักเก็บผลไม้ไว้กินนานๆนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้โอเคค่ะ ถ้าคนไหนดูแล้วว่ามีสาระหรือว่าเป็นประโยชน์แก่ทุกคน หรือว่าชอบยังไงก็อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ถ่ายทอดว่ามีเทคนิคอะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรที่เคยทำแล้วว่าดีเราจะได้มาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะแล้วก็ขอขอบคุณมากสำหรับ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเข้ามาดูจนจบคลิปนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ที่เกาะกวมเมริกาค่ะ